สร้างสรรค์ภาพถ่ายด้วย Picture Style
World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ สอง ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ สาม ปิ่นเกล้า หรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ผมวัดจาก World Camera นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิป how to เนาะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Picture Style นะครับ ก็คือเป็นค่าสีของกล้องนั่นเองนะครับ แบบใครที่ต้องการถ่ายภาพให้ออกมาแบบสีสันสดใสจัดจ้าน หรือว่าสีสันแบบ ซีดๆอะไรแบบนี้ก็คือค่านี้นั่นเองนะครับ โดย ค่านี้นะครับกล้องแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันเนาะอย่าง บางรุ่นก็จะเรียกเป็น Creative Style หรือว่า Picture Control นะครับหรือว่า Picture Style หรือว่าจะเป็น Film Simulation นะครับก็แล้วแต่แบรนด์เขาจะเรียกกันเนาะซึ่งผลที่ได้ก็คืออันเดียวกันนั่นเองนะครับโดย วันนี้ผมใช้เป็น Sony เอ เจ็ด Mark สาม นะครับของ Sony เขาก็จะเรียกว่า Creative Style นั่นเองนะครับซึ่งตัวค่าผมจะเรียกรวมๆเป็น Picture Style แล้วกัน ตัวค่านี้นะครับก็ ใครที่ซื้อกล้องมาเนาะอยากถ่ายภาพแบบจบหลังกล้องอ่าใครที่แบบว่าไม่ชอบเอาไปแต่งสีเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะตั้งให้เกิดเป็นสีสันสดใสได้เลยภายในตัวกล้องนะครับหรือว่าใครที่แบบต้องการลุคแบบสีแบบ ไม่สดใสนะครับก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับหรือว่าจะชดเชยในเรื่องของ ค่าคอนทราสต์ชดเชยในเรื่องของความคมรายละเอียดต่างๆก็อยู่ในค่านี้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ Picture Style หรือว่า Creative Style แต่ละตัว ใช้งานต่างกันยังไงและให้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับอันนี้เราก็มาเริ่มกันได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานของเขานะครับอย่างตัวนี้ผมใช้เป็น Sony เอ เจ็ด Mark สาม เนาะ ตัวค่าตัวนี้เขาจะเรียกเป็น Creative Style เนาะอย่างที่บอกว่าแต่ละกล้องแต่ละรุ่นเขาก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะครับถ้าในส่วนของ Sony ก็เป็น Creative Style นะก็กดปุ่มฟังก์ชันนะครับก็จะขึ้นมาเลยแบบนี้ นี่หรือว่าลองไปดูที่เมนูเนาะถ้าเป็นเมนูนะครับก็ เข้าเมนูไปนะครับเนี่ยตรง รูปกล้องเนี่ยนะครับนี่ ตรง Creative Style นะครับนี่ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็อย่าง basic นะครับที่เป็น standard อ่า เอส ที ดี นี้นะครับ ก็ค่าสีของเขาสังเกตว่าสีจะเนี่ยครับเป็นสีกลางๆเนาะเป็นสี standard ของเขา แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นอ่าสีสันจัดจ้านนะครับ ก็มาตรง Vivid ตรงนี้นะครับอ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีสันสดใสนั่นเองนะครับ ก็สังเกตได้เลยนะครับว่าสีแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ ภาพวิวของเรานะครับ มีสีสันที่สดใสมากยิ่งขึ้น โดยตัว Creative Style เนี่ยเนาะเราสามารถที่จะไปเพิ่มในส่วนของอย่างตัวนี้ก็เป็น Contrast นะครับ เพิ่ม Contrast ได้นะครับ เพิ่มความสดของสีเข้าไปอีกได้นะครับ ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่าไม่พอใจเนาะก็สามารถเพิ่มความสดเข้าไปได้ นี่แบบนี้แล้วก็ในเรื่องของ Sharp ก็คือความคมรายละเอียดนะครับ ก็สามารถเพิ่มลดได้นะครับอ่าอย่างแบบนี้ เราก็จะได้ภาพที่ มี สีสันที่สดใสนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูอันอื่นกันนะครับ อย่างอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า natural นะครับ ก็เป็นสีแบบ อ่าสีแบบธรรมชาติเนาะสังเกตว่าสีสันเขาก็จะ อ่าไม่ค่อยสดใสนะ ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้เห็นไหมครับอ่าอันนี้สำหรับใครที่ต้องการสีที่แบบ อ่าไม่สดมากนะครับ เพื่อเอาไปแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ก็เลือกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ อ่ามาดูอันต่อไป ซึ่งแต่ละรุ่นกล้องเนาะเขาก็จะมี ให้ใช้แตกต่างกันนะครับ โดยหลักๆก็เมื่อกี้ก็จะเป็น standard อ่าแล้วก็สีสันสดใส แล้วก็สีธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีตัว Portrait นะอ่า Portrait นี้นะครับก็เขาจะลดในส่วนของ contrast ลงนะครับทำให้ ได้ภาพถ่ายบุคคลที่มีความนุ่มนวลด้วยนะครับ เรื่องของสีเขาก็สามารถที่จะมาชดเชยได้นะครับ ตรง contrast แล้วก็ saturation นะครับ ตรงนี้เพื่อให้มีสีสันที่ สดใสมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราถ่ายภาพบุคคลเนาะก็สามารถเลือกเป็น portrait ก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกอันอื่นก็ได้นะครับ ก็ไม่มีข้อจำกัดว่า ต้องใช้อันนั้นอันนี้นะครับ ก็ตามความชอบของ ช่างภาพแต่ละคนละกันนะครับ อันนี้ก็เรื่องของความคมชัดเราสามารถที่จะลดลงเพื่อให้ภาพดู ไม่คมชัดเกินไปก็ได้นะครับ หรือว่า อย่างเลนส์บางตัวเขามี character ที่มี contrast สูงนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลดลงได้นะครับ ก็สามารถมาลดได้เลย แบบนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกเยอะมากนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็น land นะครับ เป็น landscape นะครับ ก็ตัวนี้ไว้สำหรับถ่ายวิวโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สังเกตว่า เขาจะสีเขียวสีฟ้า สีเขียวสีน้ำเงินนะครับ ก็จะ มีความเข้มเป็นพิเศษเนาะก็ มาชดเชยได้เช่นเคยนะครับ ความสดอะไรต่างๆนะครับ ก็ใครที่ถ่ายวิวก็ใช้เป็นตัวอันนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะมี Sunset มี Night Scene ก็มีหลากหลายเลยนะครับ อันนี้มีทั้งเป็น บี ดับเบิลยู นะครับ เป็น Black and White นะครับ ใครต้องการภาพ สไตล์ขาวดำแบบจบหลังกล้องก็สามารถเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในการถ่ายภาพขาวดำเนาะ ถ้าเกิดเรามีเวลานะครับ ก็แนะนำว่าให้ถ่ายเป็นภาพสีก่อนละกัน แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็นขาวดำนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคของผมเนาะในการถ่ายภาพขาวดำสำหรับคนที่มีเวลาเอาไปทำต่อนะอ่าถ้าเกิดใครที่แบบจบหลังกล้องก็ใช้เป็น บี ดับเบิลยู ก่อนก็ได้อ่า ที่แนะนำว่าให้ถ่ายภาพสีแล้วค่อยไปทำขาวดำเพราะว่า เกิดบางทีเราต้องการแต่งสีเป็น tone อื่นเนี่ยเรามีภาพไฟล์ที่เป็นภาพสีอยู่แล้ว เราก็สามารถไป ต่อยอดทำต่อได้นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดถ่ายออกมาเป็นขาวดำแล้วปุ๊บอ่าเราจะไปทำเป็นสีก็จะลำบากเนาะ อ่า นี่ก็จะมีเป็นซีเปียนะครับนี่ มีหลากหลายเลยนะครับ ก็แต่ละแบรนด์ ก็ไม่เหมือนกันอย่างที่บอกเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Creative Style หรือว่า Picture Style นะแต่ละรุ่นก็เรียกไม่เหมือนกัน ก็ลองมาปรับใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่แบบว่าซื้อกล้องมาแล้ว เพื่อนบอกว่าเฮ้ยซื้อแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้สีสันสดใสนะครับ ก็ จริงๆแต่ละแบรนด์นะครับ ก็สามารถมาปรับค่าตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้มีสีสันที่สดใสได้นะครับ ก็ยังไงก็ลองมาปรับตั้งค่าดูสำหรับใครที่ยังไม่ลองนะครับ แล้วก็ในหลายๆกล้องหลายๆแบรนด์อันนี้เพิ่มเติมให้เนาะ กล้องหลายๆแบรนด์เขาก็จะมีอีกค่าหนึ่งที่เรียกว่า Picture Effect อ่านะครับ Picture Effect คืออะไรอ่า เมื่อลองเข้ามานะครับ Picture Effect นี่ Picture Effect เขาก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ภาพ อย่างนี้เป็นขอบมืดนะมี Pop Color สีสันแบบจัดจ้านขึ้นมานะครับ นี่ ก็จะมีลูกเล่น เพิ่มเติม อันนี้ก็จะแยกออกมาจากตัว Picture Style เมื่อกี้เนาะนี่นะครับ อย่างนี้เป็น Toy Camera นะครับ Toy Camera Normal ก็จะเป็นขอบ ขอบมืดแบบนี้เผื่อใครที่ชอบนี่ ก็จะได้ภาพสไตล์กล้อง toy อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆมีหลากหลายเลยนะครับ ก็ลองปรับกันดูนะครับอ่าก็คือเป็นส่วนเสริมจากตัว Creative Style เมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะมีเป็นสี tone เดียวเหมือนกันนะครับ ถ้าเราต้องการใช้เป็น Creative Style เราก็กด ปิดตรงนี้ไว้อ่านะครับ แล้วก็ ใช้เป็น Creative Style เหมือนเดิมอ่าอันนี้ ก็ใครที่ชอบจบหลังกล้อง ต้องมาลองอ่าฟังก์ชันนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของ Picture Style เนาะใครที่แบบว่าโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเล่นกล้องเนาะอยากได้ภาพหรืออยากได้อารมณ์สีประมาณไหนก็ลองปรับค่ากันดูตามที่ผมแนะนำไปละกันนะครับแล้วก็ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เนาะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งคนอื่นด้วยก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตามพวกเรากันด้วยนะครับทั้งในแฟนเพจ World Camera นะครับแล้วก็ World Camera Channel นะครับบนช่องทาง YouTube นะครับก็ใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมหรือว่าใช้แล้วเป็นยังไงหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวทีมงานจะมาช่วยให้คำตอบนะครับยังไงก็ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ